นขึ้นข้างบน
โอ้วางกระสุนไม่ให้อย่างนี้ รู้เรื่อง <laughs> บอกเลย <laughs> ยิงมันอะป้อมข้างบน
กระเป๋าโยนกระเป๋า เรียบร้อยไปออกกันเถอะคุณซาโบ
แล้วนี่กระเป๋าสีเขียวไม่เอาไปเหรอ
กระเป๋าสีเขียวโยนไม่ได้ต้องเดินออกไป
หนักมาก
ไปออกไปข้างนอกกันเถอะพวกเรา ไปเพิ่มกระสุนในห้องนั้นนะครับคุณซาโบ ตามผมมา
เร็ว โอ้โห
พีจียัดเลยง่ายดี
เกียรติสงคราม
เติมกระสุนในห้องนี้ก่อน
แล้วกระเป๋าเงินจะทำอะไรกับมัน
โยนดีๆนะ
โอ้เกือบหล่นแล้วนะ
ต้องโยนมุมขวาครับมุมขวาล่างนั่นไงหล่นไปแล้วลูกหนึ่งส่งไปแล้วใบหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปเอา
ใครไปเอาได้ไหมสักคน
กรรมการวิ่งไกล เพราะผมรออยู่ข้างล่างการโหลดอยู่ ไกลเลย
ป้อมนี่ยิงเอายิงเอา
บอกเลย <laughs> No one can hide in my sight
ไปพวกเรากลับบ้านเร็วเร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้าน ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านขึ้นมาเร็ว
ไปทางไหนอะฮะ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เนี่ยมีบันไดให้ปีนอยู่เนี่ยบันไดลิงเนี่ย
อืม
จะไป <laughs> นั่นทำไม
ผมก็โดดจากข้างบนเลยไม่รู้มีบันได
เพื่อโห หนีไปพร้อมเงิน ไปยกขึ้น
Your capacity
ร้อย
to handle difficult situations is impressive. There is no denying that violence is a useful tool. I am impressed. And so I will contact you again.
อืม ได้กันคนละเท่าไหร่อะตะเกีย
ไม่ได้ดูเหมือนกันเมื่อกี้
รู้แต่ว่าเป็นป้อมปืนยิงมันมาก
ได้ยินเสียงปลุดเลยตอน ได้60ดู71แล้ว
โอเคฝันดีกันครับ
โอ้ยมันเลย
71นี่พอ ไปเล่นได้โอดิวได้แล้วเนาะ
ต้อง80ครับต้อง80
อ๋องั้น
9ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ต่อแน่นอน
อืม
พวกเราไปนอนกันก่อนดีกว่า
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
จากเวล 10จากเวล10อะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> จากเวล10โอเคไว้เจอกันครับ
ครับ
เอฝันดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม แยกย้าย